สบายดีจ้ะแม่
สบายดีจ้า สาวกึมคนสวย เป็นไงบ้างน้องมะนาวสุดที่รักคนสวยของแม่จีน่า อัปเดต
อ๋อ ไปเยี่ยมนางเมื่อเช้านี้เนาะ นางกะอาการดีขึ้นหลายกว่าวันที่เราไปส่ง
เป็นตาได้เรื่องได้ราวอยู่บ่รอบนี้ เป็นตาได้ความอยู่บ่
กะถามแม่นางว่าคุยรู้เรื่อง แล้วกะบ่ใจฮ้าย บ่โมโห
คือคักแท้เนาะบัดนี้ คือเลิศแท้
แล้วกะแม่นางกะกินยาตามตรงเวลา หนูก็เข้าไปย้ำเนาะ เข้าไปย้ำวิธีกินยา การดูแลอะไรยังไง แล้วก็ไปบอกถามนางว่าดูทีวีแค่วันละ 30 นาทีพอ ถ้าอยากดูเนาะ
ค่ะ
แล้วแม่นางว่าเมื่อคืนนี้นางก็นอนทุ่มหนึ่ง กินยาแล้วนางก็นอน นางก็คือโอเค
อ๋อ นี่ท่านอนเริ่มปรับแล้ว ท่านอนน่ะ
แม่น แล้วก็ยาอาจจะออกฤทธิ์ เพราะว่าตั้งแต่เราไปวันอาทิตย์เนาะ วันจันทร์ฉีดยาเนาะ
จ้ะ
นี่มันก็เริ่มวันเสาร์ มันก็ครบอาทิตย์พอดีเนาะ
จ้ะ
ครบอาทิตย์ แต่คือเหมือนกับพี่จัวที่อยู่จีนพูดเลยว่า ยามันจะออกฤทธิ์ประมาณ 1 อาทิตย์หรือ 10 วัน เพราะว่ายาพวกประสาทเนี่ยมันต้องกินไปเรื่อยๆ แล้วออกฤทธิ์ดีดีดีขึ้น แล้วก็ถ้าเราไปกินต่อเนื่อง ซักต่อเนื่องตามกำหนด มันก็สิให้อารมณ์เรานิ่งปกติอะนะ
จ้ะ บัดนี้กะ
นางก็ถามอยู่ว่าแม่จีน่ากลับแล้วบ่ เพิ่นว่า
นางเป็นห่วง นางคิดฮอด เออ
แม่น แต่ว่านางนั่น อันเมื่อเช้านี่นางบอกอยากไปอันหาหอย กวยหอย ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าแม่เจ้าจะให้ไปบ่ แล้วก็นางพอหนูขึ้นไปปุ๊บ ซื้อหม้อหุงข้าวมาให้เด้อ ซื้อหม้อหุงข้าวมาให้เด้อ เพิ่นว่า จีน่าบอกว่าซื้อหม้อหุงข้าวมาให้หน่อย ซื้อหม้อหุงข้าวมาให้หน่อย คล้ายๆว่า ตอนที่หนูขึ้นไปคุยกับแม่นางอะนะ
จ้ะ
แต่นางอะเห็นเราขึ้นไปแล้ว คือพฤติกรรมนางจะเรียกร้องความสนใจให้เราไปโอ๋ ไปเอาใจเหมือนเมื่อก่อน คือเมื่อก่อนเฮาสิบอกว่า โอเค เดี๋ยวซื้อให้ เดี๋ยวซื้อให้ ให้เจ้าเซาไวๆเด้อนางเด้อ นู่นนี่นั่น เอาใจนาง แต่ทุกวันหนูจะไม่พูดเลย หนูบอกว่าบ่ซื้อ ข้อยบ่มีเงินซื้อให้เจ้าดอก เพราะว่าที่ข้อยเข้ามาหาเจ้า มาดูแลเจ้า อยากให้เจ้าหายเป็นปกติ และก็อยากให้เจ้าเป็นคนปกติ ผู้ใหญ่ก็ดีใจ ได้บุญนำกัน แล้วก็เฮาก็จะได้เบาใจไปทำงานอย่างอื่น หนูก็บอก คือหนู บางคนก็ขอโทษขออภัย FC ทุกคนเนาะ ที่เว้า บางเทื่อก็เว้าตรง แล้วก็บ่โลกสวยเนาะ เพราะว่าเฮาฮู้แล้วน้องมะนาวนี่ เพราะเคยไปอยู่กับแม่จีน่า 2 อาทิตย์ พูดดีทำดีอะไรทุกอย่าง ปรับทัศนคติจนเอาใจจนเหลิง จนเสียคนก็ว่าแม่น กลับมาก็มาถืกยูทูบตามใจ จนเป็นที่ทุกมื้อนี่แหละ ก็เลยแบบบ่เอาใจนาง บ่ต้องเอาใจนาง ปล่อยปกติ แม่นบ่แม่จีน่า
แม่น แม่น ต้องหักห้าม แล้วก็ไม่เอาใจ ชี้ทางให้ถูก ชี้ทางเพิ่นให้ถูก เพิ่นก็จะปรับตัวเพิ่นเหมือนเดิมนั่นแหละ บวกกับยาด้วยเนาะ
แม่น เวลาเฮา ไปหาน้องเฮาก็เว้าความจริงเฮาบ่โลกสวยเฮาบ่นู่นนี่นั่นบ่เอาใจแล้วก็คือว่าบ่เอาใจเหมือนเมื่อก่อนน่ะนะแล้วก็คือฮู้หั้นแหละว่าถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งบ่มีคนเข้าไปหานางเลยนางสิแย่กว่าเก่าเฮาก็เป็นห่วงเนาะพี่
เป็นห่วงเป็นห่วงแฮงคือตรงนี้แหละแล้วก็หลายคนก็ช่วงอาทิตย์ก่อนกับ FC อยู่ไทยก็โทรมาโอ้น้องมะนาวทำไมเป็นอย่างนี้แล้วก็อยู่ลาวด้วยก็ได้ยินข่าวว่ากินยาแล้วไม่ดีบ้างอะไรบ้างก็เลยว่า คือทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเนาะทุกอย่างมันต้องใช้เวลาและบวกกับมันมีการเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างอะเนาะ แต่
แม่น
ตอนนี้ก็
แต่ช่วงที่
ถือว่าโอเค
ดีขึ้น พอช่วงที่กลับมาจากไทยประมาณ4-5 วันเขาก็ไปฉีดยาที่ลาวเนาะมันกัดทับถมกันไปมันกะแค่ยาเก่ามันเบิดฤทธิ์เนาะพี่เนาะคือพี่จีน่าว่าเขาเลยว่า พอเราฉีดยาตัวใหม่เข้าไปยาตัวเก่ามันก็จะเป็นโมฆะไปเลย มันกับบ่ได้ผลแม่นบ่ล่ะ
จ้ะ ก็เริ่มใหม่
อันนี้เว้าตามความเป็นจริงเด้อเนี่ยบ่ได้เว้าดราม่าไผหรือว่าหยังเพราะว่าก็คือเฮามานับใหม่อยู่แล้วแล้วก็ถามว่าวันนั้นหนูถามคุณหมออยู่ว่าคุณหมอ ถ้าเพราะว่าทุกวันนี้แม่นางใส่โซ่ไว้พอนางไปนู่นไปนี่ไปนั่นกลัวอันตรายกลัวโดนข่มขืนกลัวโดนทำไม่ดีไม่ร้าย แต่ถ้าเกิดว่านะแม่นางใส่โซ่ไว้เลยแล้วกินยาหมอไปนำนี่คุณหมอมันจะมีสิทธิ์หายมีสิทธิ์ดีขึ้นไหมคะ คุณหมอว่ามีสิทธิ์หาย
อือฮึ
แต่มันต้องใช้เวลาครับแต่มันต้องใช้เวลาต้องใช้ระยะเวลานานบางคน คือระยะเวลา2 ปี3 ปีแล้วแต่คนเนาะหมอก็บอกกันชัดเจนว่าถึงจะใส่โซ่ก็หายแต่อย่าขาดยานะพี่คุณหมออยู่
โอ้ จ้ะ
เพราะว่าหนูก็กังวลว่าบางคนคอมเมนต์มาว่า ถ้าใส่โซ่ยิ่งเครียดยิ่งไม่ดี แต่ว่าระยะช่วงเวลานี้คือกลัวเขาไปวิ่งหรืออะไรหรือโดนนู่นนี่นั่นก็เลยอาศัยก่อนแต่ถ้าเกิดว่าอาการดีขึ้น แล้วเราค่อยปล่อย
แม่นก็เป็นเดือนเป็นเดือนไปเรื่อยเนาะรอบนี้เราก็ไม่ประมาทเด้เราก็ต้องแบบ
แม่
ทดสอบนางหลายๆแบบคือรอบนี้ก็คือ
อืม
ถือว่ามันเสียเวลานานแล้วแล้วก็ FC ก็เป็นห่วงเนาะเพิ่นก็โทรมามันเสียเวลาหลายๆแบบ
อืม
กับการ
แม่น
กับการที่เพิ่นเป็นแต่ว่ารอบนี้นี่ก็อยากให้แบบ ชัดเจนกับหลายๆแบบเนาะแบบต้องทดสอบเพิ่นด้วยเดะว่า สิ่งที่เพิ่นคิดเพิ่นทำน่ะแบบว่าหลอกเราไหมคิดเอาไหมเฮ็ดเอาบ่จั่งซี้นะ
อืม
เราก็ต้องมีการทดสอบสิ่งที่นางเป็นหลังจากที่
อืม
ยาออกฤทธิ์ระยะหนึ่งเนาะก็เริ่มทดสอบไปทีละข้อทีละอย่างเนาะแบบ
แม่น
จนแน่ใจว่าโอเคจั่งซี้ ก็ค่อยๆแบบเป็นไปตามวาระเป็นไปตามสเต็ปเนาะ เป็นไปตามขั้นตอนแล้วบัดนี้นะ
แม่น แต่ คือจังอยู่ไทยนี่เพิ่นเมื่อที่เขาไปฉีดยานะหมอเขาจะแนะนำเลยพยาบาลนะถ้าเกิดว่า อยู่ประเทศไทยนะเขาจะทำเขาจะจับทำหมันไปเลยทำหมันเหมือนน้องมะนาวนี่เพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าอันนี้พูดให้ฟังเนาะพูดให้ฟังถ้าเกิดคนที่มีผู้ป่วยเป็นโรคนี้อยู่ ก็คือเพิ่นจะแนะนำให้เป็นทำหมันเพราะว่าถ้าเกิดท้องขึ้นมาจะเกิดอาการแทรกซ้อนหลายสิ่งหลายอย่างเพราะตัวนางเองก็ดูแลตัวเองไม่ได้แล้วยังจะ มาขึ้นมาก็คือยังแย่เข้าไปใหญ่นะแต่หมอแนะนำมาเมื่อนั้นแนะนำเขามาแบบนั้น
อ๋อ แม่นอยู่แม่นอยู่เป็นการป้องกันเนาะ หมายถึงว่าตัดไฟแต่ต้นลมแล้วก็คือไม่สร้างเหตุก็คือเฮ็ดหมันก็ดีจ้ะ หมายถึงว่ามันจะเป็นผลพวงหลายๆแบบ
อืม
ผลเราก็ไม่แน่แต่ว่าถ้าเกิดว่าทำหมันก็ดีก็สงสารเพิ่นอยู่แต่ก็ต้องทำถ้าอนาคตแต่ว่า อนาคตบ่อันนี้คิดว่า เนาะก็ดีอยู่เด้เพราะว่าเป็นการป้องกันเป็นการป้องกัน
อือฮึ
เป็นการป้องกัน
แม่นแต่ว่ากะ เมื่อนั้นนางว่า นางอันเมื่อที่ว่านาง อยากมาหาแม่จีน่าเนี่ยนางไปโรงพยาบาลแล้วถามว่านางไปไหน นางบอกว่านางไม่อยากฉีดยาแล้วนางจะเดินกลับไปร้านแม่จีน่าแล้วจำทางไม่ได้แล้วเดินกลับคืนมาเพิ่นว่า
อืม <chuckles>
แม่เพิ่นว่าค่ะ
อืม
แล้วก็นางเริ่มจะเอานางก็เริ่มจะเอาใจตัวเอง
ความ
แล้วทีนี้เราก็มาดัดนิสัยหนูว่ามันจะดีเลยแหละถ้าเกิดดัดนิสัยอ่ะโอนมือได้ค่ะบอกเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่จีน่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งวางเด้อเดี๋ยวนะแป๊บนึง
จ้าจ้าจ้า เนี่ยก็ดีขึ้นก็ดีเนาะดีขึ้นก็ดีนะคะเพราะว่า เราจะได้แบบ สบายใจทุกๆคนเนาะ
และบางคน และบางคนน่ะบางคนแบบว่า เอาใจจนเป็นนิสัยจนเสียผู้เสียคนเลยนะแม่จีน่าหนูบอกเลยน้องมะนาวเนี่ยถ้าบางคนจะมาดูคลิปหนูว่าโอ๊ยทำไม พูดกับน้องแบบนี้อะไรไม่ให้กำลังใจเพราะเราทำการ คือพูดตอนดีๆครั้งแรกที่เราเอาไปบำบัดเอาไปรักษาน่ะเราทำทุกอย่างสุดความสามารถถูกไหมแม่
แมน
แล้วผลพวงพลอยได้คือนางก็ออกมาเป็นแบบนี้เพราะนางโดนเอาใจจนแบบ เสียนิสัยเราก็เลยต้องพูดแรงเพราะว่าหนูจะเป็นคนตรงๆพูดตรงเพื่อที่อยู่จุดนี้อยากให้น้องมะนาวหาย
จ้ะ
ดีเป็นปกติ บางทีอาจจะพูดมีคนดราม่าเราก็พูดไม่ดีนู่นนี่นั่นแต่ขอโทษด้วยก็ขอโทษขออภัยนะพี่เนาะเราอยู่จุดนี้เรารู้ว่า
จ้ะ
เราพาน้องมะนาวไปแล้วเราเจออะไรบ้างนะมันไม่ใช่เรื่องเล็กถ้าเกิดว่าเขาเป็นอะไรมาเราก็รับผิดชอบทั้งหมดหนูก็เลยเวลาไปหาเขาหนูก็เลยอาจจะพูดแรงเพราะว่า
โอ้
อย่างเรื่องที่น้องมะนาวเนาะขอพูดเรื่องนี้เรื่องนึงนะพี่เนาะ
จ้ะ
ถ้าเกิดว่า FC ได้ยินถ้าเกิดว่าพูดไปแล้วก็ขอโทษจริงอันนี้ก็อยากให้ FC ทุกคนรู้ ว่าเราเจออะไรมาบ้างเดี๋ยวถ้าเกิดว่าหนูพูดคนเดียวเดี๋ยวจะหาว่าหนูเนี่ย พูดใส่ความอะไรหรือสักอย่างวันที่หนูจะกลับใช่ไหมกับแม่จีน่านะ
จ้ะ
เขาเอาเสื้อผ้าพี่จีน่าใส่ถุงอะคิดเอา หนูก็เลยสอนในคลิปเมื่อเช้านี้ทีหลังอะอยากได้อะไรให้ขออย่าตีนสั้นมือยาวมันไม่ดี เออหนูบอกงี้เลยตอนหน้าคลิปเลยแต่ไม่ได้พูดเรื่องนี้ว่าหนูเอาเสื้อผ้าใส่ถุงจะเอาออกมานะ
อืม อือฮึ
วันที่บอกอยากกลับอยากกลับนั่นแหละก็เลยเราต้องดัดนิสัยอย่าไปตามใจเขามากไม่อย่างนั้นเขาจะเสียคนเลยแหละน้องมะนาว คิดเอาว่า เอาเสื้อผ้าพี่จีน่าใส่กระเป๋าใส่ถุงดำไม่มีใครบอกไม่มีใครสอนทำได้ยังไงคะถูกไหม
อือฮึ
หนูก็เลยแบบโอ้หนูก็คิดเนี่ยคิดสั่งสอน ฝากบอกยูทูบเบอร์ทุกคนเลยนะคะทุกคนคือต้องพยายามอย่าตามใจนางโดยเด็ดขาด
ต้อง
ถูกไหมพี่
แม่ต้องสอนเขาอยากให้ทุกคนสอนในทางที่ดี พยายามแบบสอนแล้วก็แนะนะคะห้ามตามใจ เอาใจก็ไม่ได้ตามใจก็ไม่ดีนะคะเพราะว่าต้องเป็นไปตามแบบ ต้องค่อยๆบอกค่อยๆสอนเนาะ
ใช่โดยเฉพาะเรื่องหยิบของไปเอาของที่ร้านค้าห้ามเด็ดขาดเลย
ของหมอมู่คือบ่เห็นส่งให้
ต้องเป็นหูเป็นตาเหมือนกันอย่าตามใจโดยเด็ดขาดอันนี้น่ะ
ชื่อหยัง
จ้ะ
หมอมู่หมอมู่
เด็ดขาดเลยแหละคือบอกว่าเป็นห่วงเขาเพราะว่า หนูก็เป็นคนค้าขายเนาะพี่เราก็ทำบุญด้วยอยากให้เขาหายจริงจังอะนะ
โอ้
ใช
ทุกค่นก็ไม่ยูทูบก็ใครจะไปถ่ายก็ไม่ว่าอะไรหรอกให้สอนน้องในทางที่ดีแล้วก็เป็นเวลา แค่นั้นแหละเราก็ดีใจแล้วเพราะว่าเรารู้เลยว่าอนาคตนางจะเป็นยังไงเหมือนตอนนี้ก็คือนางเริ่มดีขึ้นแล้วอย่าไปควยหอยว่าสั่น
<laughs> ดีใจกับนางดีใจหลายโอ้แบบว่า ก็ดีใจที่แบบว่าโอ้เราทุ่มเทแล้วก็รู้สึกแบบ นางกลับมาก็ดีใจแล้วนี่เป็นข่าวดีเนาะวันนี้ข่าวดีหลาย
แมน มันแม่จีน่าเนี่ยแบบโอ้แม่จีน่าแบบยอมรับว่าแม่จีน่าเป็นคนสงสารใจบุญทำอะไรเพื่อเสียสละจริงๆอ่ะ คือแม่จีน่าไม่ได้ตอแหลนะคะพี่ FC ทุกคนเขาจะแบบว่าทำยังไงกับน้องมะนาวหลังกล้องหน้ากล้องก็จะเป็นอย่างนั้น แกะขี้หูขี้ตาขี้ใครโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างคือแม่จีน่าไม่เคยรังเกียจเลยเอาตรง
<laughs> โอ้นั่นแหละอีตนเพิ่นเนาะอิหยังก็อีตนโอ้อีหล่าเอ้ยก็เลยว่ามุนเบิด โผล่มาน่ะ
มันปุ้ย
เบิ่งอันเราก็สงสารเนาะโอ้เอาแต่ของดีๆให้ใช้เลยนะนั่น เอาของดีของเราเองเลยแบบ
อืมแม่แม่
ไม่ว่าจะเป็นของใช้น่ะใช้กับเราหมดเลย ใช้กับเราทุกอย่างก็ให้ด้วย
กินนอนนะพี่เนาะ
ฮะ
กินนอนที่เยี่ยวด้วยกันตอนที่ไปเราไม่เคยแบบแยกชั้นวรรณะอะไรทั้งนั้นคือเราอยู่ให้ความรักเขาแบบเหมือนคนปกติเหมือนคนทั่วไปเหมือนญาติพี่น้องเราเลยนะตอนที่ไปอ่ะไปดูแลเขาอ่ะ
แม่นให้ความรักอบอุ่นให้ความเมตตาเพิ่นจริงๆเลยตอนนั้นน่ะแบบสงสารมากเห็นแล้วก็แบบโอ๊ยตายแล้วก็เลยว่า นั่นแหละ
แล้วก็
เข้าตลาดหรอบ่
แล้วก็มีจะมาแจ้งข่าวดีเรื่องน้องสาอาการดีขึ้นมากแล้วค่ะแม่ไปดูคลิปหนูได้เลยนะคะ
อยู่ไทย
เอ
จาก
บ่
า
วันแรก
ว่าจะเอาสำนีแดงสามอัน
เขากลัวแม่จีน่าเขาวิ่งหนีใช่ไหมเขาไม่เข้า
จ้ะ
บ่มากลับเมื่อเขา
ร้านใช่ไหม แล้วว่าหนูไปเมื่อวานนี้เขาถามว่าไปไหมไปหาแม่จีน่าแต่งหน้าสวยๆให้เขาก็ไปไปเขาก็คือกลัวเนาะ
ทำมาให้แล้ว มื้อแลงบ่ได้มาอีก หัว
แต่ก็รู้จัก
อ่า
ได้มา
สวัสดีจากที่ไม่สู้หน้าคนกลัวคนวิ่งหนีคนเขาก็
ยังมีใบอยู่สอบอยู่
สู้แล้วแล้วก็สวัสดีก็เป็นแล้ว ล่าสุดก็ให้แม่ตัดเล็บ
ของคนในสวรรค์นี่บ่
จากแล้วก็แต่ก่อนโอ้โหเล็บมือยาวเลยพี่ไม่ยอมให้ตัด
เออ
ทุกวันนี้ดีขึ้นแล้วก็
สอบเดียวสอบเดียวบัดเมื่อโทรหาแหน่
นางก็ให้จับมือบอกว่านางจะให้ตัดเล็บ แล้วก็นางจะให้พาไปเสริมสวยหนูเลยบอกว่าเดี๋ยวรอบหน้าพาไปหาหมอเดี๋ยวพาค้างคืนกับแม่จีน่าให้แม่จีน่าพาทำเสริมสวยนะนางก็ดีใจเหมือนแบบ
ของคนอยู่ในสวรรค์ เอเอ เออเออ ฮะ ของเฮานี่แหล้ว
คือน้องสายเขาจะพูดง่ายกว่าน้องมะนาวเขาไม่วิ่งไม่ไปไหนอะนะคือให้อยู่
มีสอง
อืม
ไหนก็อยู่ตรงนั้น
ตัวบ่
ได้ได้มาเลยจ้าเดี๋ยวจะทำให้เดี๋ยวจะดูแลเอง
เออเออพอดีเอานำกันเลยก็ได้
จ้ะพามา
เอเอ
แล้วก็โอ้ย
เลย
บัดแล้วยังโทรหา
สาธุสาธุบุญนะพี่เนาะขอให้ผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยเหลือน้องสาน้องมะนาวก็ให้บุญหลายๆนำกันขอให้เพื่อนอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพล่มไทรให้เราทุกคนเนาะพี่เนาะ
แม่นจ้ะขอให้เจริญเจริญนั่นแหละคิดดีทำดีก็ขอให้เจริญขอให้บุญกุศลหนุนนำนะคะทำอะไรก็ปังไปไหนมาไหนก็เดินทางปลอดภัยนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยเนาะนะคะจะได้แบบเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรต่อไปเด้อนะคะ
แม่นค่ะขายไงขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่าเนาะแล้วก็ FC ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจหนูกับแม่จีน่ากับทีมงานตู้สิปันสุขทุกคนขอให้ FC ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงค้าขายร่ำรวยทุกคนเนาะให้ได้บุญนำกันที่เข้ามาเบิ่งมาชมเฮาก็ได้
แม่น แม่นค่ะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ เดี๋ยวจะอัปเดตไปเรื่อยๆเนาะจะอัปเดตไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ นะคะฝากด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ
แล้วก็แม่จีน่าจะมา
ได้บุญนำกัน
แม่จะมาวันที่8ใช่ไหม
แม่นแม่นวันที่8เด้อจะแวะไปหาน้องมะนาวสุดสวยนะคะ ไปอัปเดตน้องคนสวย
น้องสา มาหาน้องสา ถ้ามาก็ซื้อขนมมาฝากน้องน้ำผึ้งด้วย น้องน้ำผึ้งชอบกินสตรอเบอรี่เด้อ ถ้าเกิดมีสตรอเบอรี่ข้างทางซื้อมาให้หน่อยสักแพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่งเท่าไหร่คือพี่แพ็คเล็กๆนะสตรอเบอรี่อ่ะ
อ๋ออ๋อไม่รู้เดี๋ยวจะซื้อไปต้อนเพิ่นน้องผึ้ง
แม่น้องผึ้งเด็กกำพร้านะนางชอบสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่อร่อยอร่อย
ได้ได้ได้เดี๋ยวจะซื้อไปต้อนจ้าเดี๋ยวซื้อไปต้อนเด้อเดี๋ยววันที่8เดี๋ยวซื้อแวะซื้อ
จ้าจ้าจ้าแม่โอเคถ้างั้นแค่นี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะจ้ะปัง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 ค่ะเจริญเจริญจ้า
เช่นกันค่ะสบายดีแม่
สบายดีสบายดีจ้า